สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็อยู่ที่ ห้วยขวางนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยเขาก็มี จัดงานกันนะคะ ทุกคนเป็นงานวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราก็มา
มาชมบรรยากาศงาน
เที่ยวกันนะคะทุกคนวันนี้วันที่ 9
เป็นธีมแบบเหมือนคล้ายๆงานวัดนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
เริ่มมาไหนนะคะน้องตอง
เริ่มวันที่ 5 พฤศจิกาถึง 15 พฤศจิกานะคะทุกคน
ก็ถึงวันลอยกระทงเลย
ใช่แล้ว
วันลอยกระทงวันที่15นะคะไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้พอเข้างานมา นะคะของกินแบบเยอะมากๆนะคะตอนนี้
มีลูกโป่งด้วย
มา ถ้าเป็นเด็กน้อยก็จะชอบเลยค่ะลูกโป่ง อ๋อเป็นแบบไก่ย่าง ย่างกะทิเหรอ ของกินเยอะมาก ลูกชิ้น
ลูกชิ้น เนื้อย่าง
ว่างคนเยอะ จีนแบบน่ากินจริงๆเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเราก็จะกินถังหูลู่นะคะทุกคน หนึ่งไม้นั่นเอง
หนูเอาแบบที่สามลูกไหม ที่มันมีสามอย่างเลยพอ ไม้ละเท่าไหร่คะ ขอคุณแม่ไม้ละ
ไม้ละ20นะทุกคนสามไม้50
อ่า เลยค่ะ3 ไม้ 50ค่ะลูกค้า
ไม้เดียว
ไม้เดียวนะคะ 20 บาท
แต่มันสวยมาก
กินป่ะ
โอ้
ใช่ไหม
กระถู
กินไหม
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาชิมกัน
โอ้เสียงกรอบอยู่ อืม
กรอบ
เป็นไงอร่อยไหม จริงเหรอ
อืม
ซื้อกลับบ้านไหม อร่อยแล้ว เดี๋ยวกินองุ่นดิ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยไหม
ใช่มันกรอบ
กรอบนอกเหนียวไหมไม่เหนียว
ใช่ ไม่เหนียว
กลับไปซื้ออีกสองไม้เป็น3 ไม้ 50อืมโอ้ยเห็นแล้วหิว
เอาเดี๋ยวเอา
องุ่นสวยมาก
อีก30 บาทได้สองไม้
ครับเมื่อกี้คนละไม้ไปสองไม้ได้ไหม50เอาแบบไหนคะตอง อันนี้เนาะ หนูจะกินแบบไหน
ไม่เอาสตอ
อยากกินอะไรคะอยากกินสตรอเบอรี่หรืออยากกินอะไรแล้วหนูเลือกเองเลยลูก อันนี้แล้วไหนอีกคะ อร่อยเลยเอาสามไม้เลยค่ะทุกคน น้องใบตองอร่อย ไก่30ได้นะมันฝรั่งทอด
อันนี้ก็จะเป็น
มันฝรั่งเจียว
มันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟราย
ซื้อของชีสอะไรพวกนี้
ใช่แล้ว อันนี้มีร้านรองเท้าด้วยนะ
ไปเดินหาไปดูของกินไหม ไม่เอาไม่กินนะเขาไม่กินก็ไม่เอา
นะ ไม่เอาอ่ะครึ่งโล
เอาไหมลูก เอาไหม
จีนอ่ะ ญี่ปุ่นเหรอ
เอาอันนี้นะ
เออ
อันนี้นะ เอา ครึ่งโลค่ะ
อ่ะ
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่
50 บาท
ลองดูลองดูเล็งดีๆหนูไม่ต้องเกรง ไม่เกลือ เล็งตรงนี้
เอาตัวไหนเลือกกัน
มันจะติดขอบปะ
โอ้
กดเลยลูก
ไม่เข้า นั่นแหละตรงนั้นแหละเลยตรงนั้นแหละอ่ะ
เอาร้อยเอาเลยลูก ขึ้นขึ้นขึ้น ไปทีนี้
อ๋อลงมาเลย
ได้ขอได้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  ไม่ขาไม่อ่อน
มีไหมอะไรโอ้
ไม่ใช่ป๊อปหมา ไงดี
โอ้ย
ไปหนึ่งแล้ว สองแล้ว
สองดอกก็ได้แถวนี้ก่อนเนาะถ้าอยากได้เพิ่มก็ปาเพิ่มได้
ได้ตุ๊กตา อะไรนะคะ
ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ปาเพิ่มได้เอาอีกชุดหนึ่งไหม
เอาเพิ่มนะ
จะได้เป็น100รอบนี้ให้4 ดอกเลยเป็น 100เอาไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าได้
ได้สองแล้วหนูก็นับต่อเลย
นับต่อใช่ไหม
โอเค
โอเคอ่ะ
แม่จ่าย 100
ก็คือถ้าได้สี่รวมแล้วได้สี่
สี่ข้างล่างนี้เลย
ได้
สามก็ยังมีให้นี่
โอเค โอเคต้องถ้าเธอไปทางนี้หน่อย
เดินเลือกไป
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์นะ โอ้สามเอาให้ได้เอาให้ได้
สามแล้ว
ดี
สี่ได้ตรงนี้เลยมา
สี่แล้ว เอาดีๆลูกดีๆไม่ต้องรีบ
ห้าดอก
ห้าดอก
ห้าดอกมันไม่มีมีแต่หมอนข้างแล้วจะได้สี่กับหนึ่ง โอเคไหม ได้ก็สามสามกับสอง รวมห้า ได้แล้วแต่
หนึ่งนะ
โอเคเลือกเอาไหนก็ได้ ได้จ้าดอกละตัวจ้า ฝั่งโน้นก็ได้นะลูก
ฝั่งนู้นเหมือนกันไหมคะ ไปเดินดูดีป่ะได้4 กับ 1ป่ะ ตอนนี้เราไปตองโชว์เพื่อนๆหน่อยลูก นี่นะคะใบตองยิงได้ ปาได้ทั้งหมด5 ลูกนะคะ ลูกโป่ง5 ใบก็ อันนี้สี่ดอกได้ตุ๊กตาตัวใหญ่แล้วก็อันนี้ตัวเล็กนะโอเค
จับสลากเบอร์ตามเบอร์
เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้นะแป๊บหนึ่ง แล้วหนูเลือกเลยลูกหนูจะเอาชิ้นไหน เอา3 เบอร์ลูกหยิบมา3 เบอร์
อ่ะไม่มีแล้วแกะ
มาแกะดูลูกว่ามีเบอร์นั้นไหม
564มีไหม565ไม่มีเอาไหม564มันมี565
186
แม้186
187
187ไม่มี186ก็เรียงไปแล้ว
อันนี้เลขอะไรไม่รู้เดี๋ยว850 850อยู่ตรงนี้
853 854 851มันดึงเลขไปแล้ว
ไปนะเบอร์4
บิงโก
และ4ส่งต่ออีกหนึ่งทีค่ะจับมาได้14จาก14เอาไงดีอ่ะบินกันยากขนาดนี้14ย้ำให้ก็ยังไม่บินจบขึ้นมาลูกนี้เป็นเบอร์16
กุ้งเผาไว้ลูกตอง ตรงนี้ก็มีนี่ อะไร นะถังหูลู่เหรอ เจอเพื่อนชื่ออะไรคะ ต้นหลิวคนเดิม
ไหนบอกไป
ภูเขาทองต้นหลิวไปทำอะไรมาบ้างแล้วลูก
เขาทอง
ไปตองไปปาโป่งมา มายังไงบอกคน ยายมาด้วย โตไวเนาะ ไม่รู้จัก อ่ะ
ได้เพื่อน
จ้ะ
วนนะ
นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ได้ตุ๊กตามานะคะ ทุกคน สองตัว ได้จากการปาโป่งนะคะ ทุกคน ใช่
อันเยอะไหม
คนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเบียดกันแบบว่า เยอะมากก็นี่น่ารัก
ใครอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะคะ ถึงวันที่ 15 เลยนะทุกคนวันลอยกระทงเลยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบเตยพี่ใบเตยด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องปียาเอาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย น่ารักไหม